สามีภรรยาถูกปรับหลายล้าน ฐานหมิ่นประมาทช่างภาพงานแต่ง สามีภรรยาชาวดัลลัสถูกปรับกว่า 35 ล้านบาท หลังคณะลูกขุนตัดสินให้พวกเขามีความผิดฐานทำลายชื่อเสียงช่างภาพงานแต่ง เมื่อแอนดรูและนีลี่โมโดแวนได้จ้างแอนเดรียโพลิโตมาเป็นช่างภาพสำหรับงานแต่งของพวกเขาในเดือนตุลาคม 2014 ทั้งคู่ได้ตัดสินใจซื้อแพ็กเกจจัดทำอัลบั้มแต่งงานที่รวมไปถึงซีดีและก็ออปชั่นต่างๆ เป็นมูลค่าหลายหมื่นบาท ต่อมาพวกเขาได้ขอภาพถ่ายที่มีความละเอียดสูงจากช่างภาพ แต่ได้รับคำตอบว่าต้องกรอกแบบฟอร์มสั่งซื้อ และจ่ายเงินเพิ่มราว 4,000 กว่าบาท แอนเดรียกล่าวว่ารายละเอียดเหล่านี้อยู่ในสัญญาที่พวกเขาเซ็นไว้ตั้งแต่แรก การปฏิบัติดังกล่าวเป็นเรื่องมาตรฐานเพื่อป้องกันไม่ให้บ่าวสาวทำสำเนา HD ก่อนจ่ายเงินเต็มจำนวน อย่างไรก็ตาม สามีภรรยาที่โมโหคู่นี้ได้ทำลายภาพพจน์ของช่างภาพรายนี้ออนไลน์ ด้วยการประโคมข่าวไปยังสื่อต่างๆ ไม่นานนักคนก็ทราบเรื่องช่างภาพหัวหมอที่ยึดภาพแต่งงานของบ่าวสาวที่น่าสงสารไว้เป็นตัวประกัน ในขณะที่ความเกลียดชังต่อช่างภาพรายนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ชื่อเสียงที่เธอสร้างมาก็ถูกโยนลงชักโครก ช่างภาพรายนี้ก็เลยยื่นฟ้องสามีภรรยาคู่นี้ในข้อหาหมิ่นประมาทในปี 2015 จนในที่สุดเธอก็ได้รับเงินชดเชยจำนวนมหาศาล คำตัดสินดังกล่าวทำให้คู่สามีภรรยาถึงกับอึ้งกิมกี เพราะพวกเขายืนยันว่าตัวเองน่ะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ และก็แค่พยายามจะต่อสู้เพื่อรักษาสิทธิของผู้บริโภค แล้วคุณล่ะคะ เห็นด้วยกับฝ่ายไหน อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ